เอา สิไปใส่สิไปใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอายาให้บัวก่อน อ่า ถอย เอ
โอ้ชะงักชะงักชะงัก
อเป็นไงอ่ะ อย่านะอย่าให้ เดี๋ยวต้อง เอาจริงนะ คือ จำได้นะครับ ไม่ได้แบบ ขี่เขาแบบว่า จริงๆจังๆนานแล้วล่ะ บัว บัว ไป อันนี้ ไปอ่ะ อันนี้ อันนี้เลย เป็นไงนะครับ เดินหน้าเป็น เดินเดินเดิน นะ เอา จะลอยดาบอะไรเนี่ย เดินเล่นเดินเล่น
ไปแล้ว
ถอย เดี๋ยว แอมแอมถอย อย่า
อยากเข้าคอกแล้ว
มานี่มา
เมื่อกี้อยากออกตอนนี้อยากเข้า
มานี่ เดี๋ยวนะ มา ออกไป มา บัว ไป เฮ้ย มาเลยมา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  นี่ ออกไป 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 มาเลยมา ออกไป ออกไป มานี่ แน่แน่แน่ไป มันมีโซ่ผูก มีเชือกผูก โอ้ย มานี่มา ลงมา เล่นเล่นกิน อาโจ ดูฮะ ทาครีมให้อย่างหล่อเลย โซ่โซ่จะกวาดไหม เข้ามาดิ อืม ขี้ดื้อ เอาละเอาละส่งทรงผมใหม่ พรางตัวแป๊บ ข้างหลังข้างหลังอ่ะดิ เออ พบช้างหล่อโอ้โหทรงผมเดดล็อก เออเออ ไอ้หนุ่มผมยาว หูตึงด้วยนะ ผมคนนี้นี่ ดื้อพอแล้วเขาวะ ดื้อเหมือนพ่อแล้ว ไอ้เสือบดื้อเด้อพี่น้อง ผมนี่ไม่ดื้อนะฮะ กินลูก ไอ้โดมันไม่มากวาดไอ้โดมันกิน เฮ้ยโอ้โหเสือคนขยันนะครับ โอ้ยังอยู่ในมุมกล้องอยู่ ต้อง ต้องทำให้อยู่ในมุมกล้องนะ ถ้าไม่อยู่ในมุมกล้องไม่ทำ ขยัน ขยันยามเย็นพ่อจะทุ่มแล้วยังไม่มืด ที่สกลมืดแล้ว นะครับ ก็ แทบยังไม่มืด กวาดแค่ข้างๆก็ได้แล้วก็เหยียบเหมือนเดิม ลูกแม่แม่กำลังพรางตัวอยู่ พรางตัวแป๊บ ฮะ อ๋อนึกว่าจะมากวาดข้างใน มากวาดข้าง การที่สกลนั้นหนาวแล้ว อุ้ย วันนี้ว่าจะไปฟังเพลง
นั่น
นาโน กับเพลงชื่นนี่ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง ดูชายบัวก่อนประมาณสัก สามทุ่ม เดี๋ยวออกมาครับประมาณสักสามทุ่ม สามทุ่มกว่าๆน่ะ มันต้องป้อนอ่ะถ้าไม่งั้นโอ้โหเดี๋ยวไปยืนไปยืนเท่ๆนะครับ ต้องป้อนนะครับ ถ้าไม่งั้นก็เล่นอย่างนี้แหละ เล่นเสร็จแล้วก็เก็บกิน อืม อาชีพ
กวาดไม่ออก ออกข้างได้ไหม
เออโยนเล่นอะไรเห็นไหมนะ โยนเล่นแล้วก็เก็บกินเหมือนเดิมนะ ยังว่าได้กินเขาเลย วันนี้ไม่รู้ว่าเขาทำเมนู อะไรให้กินเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่อยู่นะครับ ผมได้ต้มมาม่าที่แม่แม่ เอฟ ซี ส่งให้ มาม่าโคเรีย อ๋อเหรอ ผมนึกว่าแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้นั่นแหละอะไรกันนั่นแหละ อาชีพเล่นละอะเนาเอ้ย อาตี้ อะไรหรอ โห พี่แพรเป็นไรไหมครับโดนรถชน เต้งหมามันกัดอะไร โอ้มันมึนเถอะวะ ก็ขอให้หายไวๆนะ อะไรงงครับสั่งหมูแดง ให้เสือน้อยสองถุง ให้เสือน้อยสองถุง แอคหลอกกัน
ซึมลงซึมลง
แอคหลอกกัน
เกาเกา ซึมลงซึมลง
นั่นนั่นยัง ยังอย่าไปกวนอีก บัวยกขาขึ้นสูงลูก แล้วก็ยันมาแรง
ซึมลงซึมลง
อืม อืมอืมอืม รู้สึกว่าจะขุดหลุมเยอะเราอะ แผลตรงนี้มัน มันก็ทาครีมทาอะไรไปนะ อืม มันเป็นแผลแบบ มันจะหายเวลาเราก็ไปเล่นเหมือนเดิมนอนเล่นอะไรก็ เป็น แต่ก็หายแหละ อืม พ่อหนุ่มรูปหล่อ ข้าคือบัวบาน เห็นแต่ดัก เห็นแต่ดัก โอ้โห ชื่นตอนแรกหญ้า หญ้าเยอะๆไปไหนหมดลูก หายหมดแล้ว พี่น้อง หญ้าเยอะของชื่นหายหมดแล้ว ทั้งกินทั้งเล่นเรา โอ้โห ดูเจ้ลำพูนครับ ให้ดูเจ้ลำพูนครับ ดู เจ้ลำพูนครับ ท้องแตกบอกเลย หญ้าขนาดนี้มี มีท้องแตกครับ อืม มีทั้งมีอาหารตั้งแต่ไล่ไปหยาบตั้งแต่ละเอียดนะครับ อันนี้ อันนี้กินง่ายหน่อย แต่กิน กินหมดนี่แหละ แต่ แต่ แต่พูดถึงความเนี่ยไหมเขาก็เลือกกินนะ อันนี้กินง่ายหน่อย เดี๋ยวลองลงมาก็จะมากินอ้อยครับ แล้วกิน โอ้ย กินอ้อยเสร็จก็จะมากินเนเปีย โอ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้โห แมนอินดี้มาก เนเปียเสร็จก็จะมากินสับปะรดนะฮะ กินไล่ไล่ไป อืม อะไรลูก หืม อืม เฮ้ย เฮ้ย พอแล้ว ไม้กระสันอันนี้มัน เป็นรุ่นแรครับผม มันต้อง มันลวนนะ งอแงใช่ไหมมันงอแงต้องโดนแบบนี้ฮึบ ดูนะครับ แล้วก็มันก็ใช้ได้ครับนี่ เรามารอลุ้นกัน มันจะใช้ได้ไหม ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ต้องเจอระบบ สั่นเข้าไปครับ อือหือ นี่ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อนะ มันเป็นเรื่องจริงนะ <laughs> มันเป็นระบบนี้นะ ระบบงอแง ต้องโดนทุบ ใช่ไหมลูก จะทิ้งหญ้าไว้ให้บัวแล้วก็ เอ่อ ไป สามทุ่มเจอกัน แม่บอกบ้านนี้มันแปลกๆเว้ย อุ้ยชื่นเหมือนฟันจะหลุดละเห็นไหม เฮ้ยชื่นฟันหลุดหรือเปล่าวะ นี่ มันหลุดหรือเปล่า ทำไมเคี้ยวแล้วทิ้งอ่ะ แต่ผมว่ามันพังไว้นะแม่ที่จริงอ่ะความเป็นจริงผมนึกว่าพังไปแล้วนะไม้กระสันอันนี้นี่ นิ่งมากเลยนะ เป็นรุ่นรุ่นที่สาม รุ่นที่สี่ก็มีซื้อมาใช้แต่เวลาซูม สมมติผมซูมอย่างนี้ใช่ไหม ซูมเงี้ยไม่มีสั่นเลยนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่สี่มันจะสั่นนิดๆ แต่มันง่ายที่มันดึงแปะดึงแปะ มันงอแงไปก็ทุบลงดินเอ้าใช้ได้เว้ย แปลก แล้วแบบกระแทก สงสัย ให้กระแทกให้สมองเข้าที่เข้าทาง มีนัดกันนะประมาณสามทุ่มนะครับสามทุ่ม ฮะแม่แม่ก็ กินน้ำกินข้าว กินปลาเสร็จประมาณทุ่มกว่าๆสองทุ่มก็ หาดูคลิปช่องนั้นช่องนี้นะครับ ให้เวลาแม่แม่ว่างบ้างนะครับก็สามทุ่มก็มาเฝ้าบัวกันมา ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เจอกันสามทุ่ม วันนี้นะครับ สวัสดีครับ